วันนี้ชวนทำข้าวต้มผัดสูตรไม่ห่อใบตองค่ะ วิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูเลยค่ะ วัตถุดิบของเราจะมีประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราล้างข้าวสารที่แช่ไว้ค่ะ ล้างให้สะอาดประมาณ 3 น้ำนะคะ จากนั้นเราจะนำข้าวสารนะคะ ใส่ลงในกระทะค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว 200 กรัม แล้วก็น้ำกะทิ 300 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำใบเตย 200 กรัมค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เสร็จแล้วเราจะผัดให้แห้งนะคะ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาเตรียมกล้วยค่ะ ปอกเปลือกกล้วยแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำเลยนะคะ จากนั้นเราจะตักข้าวนะคะ ใส่ถ้วยฟอยล์ค่ะ หรือถ้าใครมีถ้วยฟอยล์รูปร่างอย่างอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ ตักข้าวแล้วก็เติมถั่วลิสงค่ะ แล้วก็ตามด้วยกล้วยค่ะ แล้วก็ตักข้าวทับอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปนึ่งประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เมื่อสุกแล้วเราจะได้หน้าตาที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ สีเขียวจากน้ำใบเตย ที่เราปั่นเข้มข้นเลยค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ วัตถุดิบก็มีไม่เยอะเลยค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งทำง่าย เราไม่ต้องมานั่งห่อใบตองด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ